เอาล่ะ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Channel APOCALYPSE นะครับผมและนี่ก็คือเกม Roblox Map เจ้าของบ่อปลานะครับผมซึ่ง ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ ทาเรโรทาลาลาทุกคนผมได้มาแล้วครับ ผมได้มาจาก ตรงนี้นะครับนู่นชาวมงตรงนั้นนะครับ แล้วผมก็สุ่มได้มาทุกคน 1% แล้วผมก็มีน้องพยูนน้อยนะครับผมมานาเต้นะครับ ทุกคนผมรอน้องโตไม่ไหวแล้วแต่ทุกคนอย่าตกใจเงินของผมนะครับ <laughs> เงินผมรวยมากทุกคนผมปาเกมนี้สุดไปเลยผมรู้สึกสนุกทุกครั้งที่เข้ามาเล่นนะครับ แล้วก็ สำหรับ คนที่ติดตามผมนะครับแล้วคนที่มาใหม่ก็ตามนะผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่กดติดตามผมแล้วรู้จักผมนะครับผมจะ ทำอะไรดีผมจะยก ตัวน้องเนี่ยผมจะยกมาเนเต้ให้นะผมที่เป็นลูกนะเป็นตัวลูกนะผมจะยกให้นะครับผม แล้วก็ใครก็ตามเอาง่ายๆถ้าขอปลาตัวไหนผมก็ให้ยกเว้นปลาที่มันเป็นตัวที่แบบไม่ได้ปลาไข่นะผมจะแบบ คิดหนักนิดนึงนะผมน่าจะไม่ได้ให้นะผมน้องหายากนะครับแต่ปลาพวกที่แบบปลาไข่นี่ผมให้ทุกตัวได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้นะ แล้วก็คลิปนี้ก็รอน้องโตอย่างเดียวครับไม่มีอะไรละก็เดี๋ยว ก็เรื่อยๆครับก็เล่นไปนะครับ มีตลาดมีอะไรก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่าอีก23วิเนาะอันนี้ คือจะสังเกตว่าใครที่อยู่เซิร์ฟผมนะคนจนจะไม่ค่อยมีนะอันที่มีเพราะว่าคนที่มาใหม่ปะเดี๋ยวมาใหม่มัน ให้อะไรดีให้โอ้อันนี้แพงเกินเดี๋ยวเขาจะไม่สนุกนะผมรู้สึกว่าการให้ ของแพงไปสำหรับคนเริ่มต้นมันไม่สนุกนะครับผมจะให้คนที่แบบว่า อันนี้ได้ไม่นานนะเอาไป เราให้นะครับ ก็เขามีอยู่0 บาทนะผมก็ไม่รู้นะเขารวยหรือเปล่านะอาจจะเป็นเจ้าสัวก็ได้แต่เขาอาจจะ <laughs> ทุ่มทุนซื้อทุกอย่างแล้วนะก็เลยเหลือแค่ตังค์แค่นั้นนะครับ <laughs> ส่วนคนนี้อ่ะ คนนี้ชื่อนี่คนนี้มีตังค์อยู่300นะ อุ้ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะคนนี้ เราแจกปลาให้เขาดีกว่า เขายังอยู่ไหมเอ่ยอยู่ป่ะลูก ตื่นมาเอาปลาก่อนเฮ้ย ตื่นไหม ไม่ตื่นนะครับไม่ตื่นก็น่าจะอดนะดูทรง เอากดผิดจะปิดกระเป๋า ไปหาตรงนั้นก่อนไปดูตรงนั้นก่อนมีอะไรขายเอ่ย มันเนเต้มีแล้วแต่เอามาอีกก็ได้ โหพูดเหมือนได้ง่ายนะ ทำทรง ปึ๊บ ได้ไข่โคอีมาโคอีผมน่าจะไม่ได้เลี้ยงนะครับรู้สึกว่ามันรกบ่อมากทุกคนนะ โตทีมันก็ได้เป็นล้านอยู่อะทุกคน เนี่ยเต็มบ่อเลยลงเพิ่มหน่อยไหม ลงไป เอ้ยนี่ไงเขาเอาปลาไปแล้วนะครับ น้องฉลามผมอ้าวนี่ไม่ใช่บอกผมเหรอ อย่าบอกนะว่าผมโดนขโมยไปแล้วอะไรโรทันลาลา <laughs> เรามีขาด้วยทุกคน ผมใส่นี่ไว้ด้วยนะผมใส่หัวใจไว้ด้วยผมกันคนแย่งไปนะครับผมกลัวมากเพราะว่าไงเดีย น้องเป็นปลาที่แพงสุดๆเลยนะครับ ผมจะล็อกตัวแม่นี้ด้วย โอเคผมจะล็อกทุกตัวที่แพงไว้นะครับฉลามตัวนี้ล็อกเลยล็อกเลยตัวแม่ล็อกไว้ทุกคนนะครับ โอเค โอ้ยติดหมดแล้วเว้ย ผมจะล็อกตัวแม่ไว้อย่างเดียว ตัวลูกผมตัวลูกผมไม่เท่าไหร่ใครอยากได้ถ้าใครอยากขโมยจริงก็เอาไปเถอะครับ49 Robux อะ ถ้าเขามาขออย่างเงี้ยผมก็ให้อยู่ละ เฮ้ยน้องมีขาด้วยทุกคน ดึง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  โอ้โหแสบตาจัดบ่อเจ้าสัว ตอนนี้ตลาดมีอะไรขายบ้างอะ ไม่มีนะคนตกปลาตอนนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจ ผมรอเมกาโลดอนเนี่ยผมโคตรอยากได้เมกาโลดอนเลยทุกคนรู้ป่ะ เมกาโลดอนเมื่อไหร่จะมาวะ หรือว่ามันเป็นหรือว่าเมกาโลดอนมันเป็นไข่ไอ้นี่เฉยๆนะ ไข่ยังไงอะ อารมณ์แบบเป็นไข่พิเศษเฉพาะอีเวนต์หรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็อยากติด top บ้างนะแต่ก็ดูทรงยังไม่มีโอกาสได้ติดนะ โอ้โห แสบตาจ้า นี่น้องโตแล้วครับพวกนี้ ทาเลโลทาลันละเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนน้องโตแล้วกันนะครับผมขอนอนละ เดี๋ยวเจอกันต่อนะครับ